เราขึ้นเรือกันแล้วครับ ไปท้ายเรือเลยครับ เบรียนซี สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกิสบัส วันนี้เราจะล่องเรือในทะเลสาบ เบรียนด้วยนะครับ เป็นทะเลสาบที่มีสีฟ้าสวยงามมาก นะครับ แล้วก็วันนี้เห็นไหมฮะข้างหลังต้นไม้เปลี่ยนสีใบไม้ <laughs> ออตัมแล้วครับ เปลี่ยนสีพอดีเลย
ต้นไม้สวยมากเลยอ่ะเปลี่ยนสี นั่งเรือจากท่าเรือเปียนนะคะ ไปเที่ยวน้ำตก กีบราส บรรยากาศค่ะ น้ำสีเขียวน้ำ หงด้วย บรรยากาศ แป๊บเดียวถึง
เราจะขึ้นไปที่โรงแรม Grand Hotel Giessbach น้ำตกกิสบัสครับ ลงสู่ทะเลสาบเบรียน เขาลอดท่อนครับ Ticket ขึ้นรถราง ชมน้ำตกกิสบาส 12 ฟรังก์ น้ำตก กีสบัสครับ ถึงแล้ว สวยจังเลยครับ แกรนด์โฮเทลกิสบัส ไปที่สะพานนั้นเราจะไม่ขึ้นทางนู้นนะ เราขึ้นทางขวามือ เราจะเดินเข้าไป ใต้น้ำตกตรงนั้นนะ
เราว่าถึงน้ำตกกีปาร์คแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวนไปที่ฝั่งตรงนู้น สวยมากเลยค่ะสวยมากสดชื่น
ด้านหลังเป็นโรงแรมนะครับ แกรนด์โฮเทล กิสบัส
สวยมาก
สวยงามมาก
เหมือนกับภาพวาดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศดีๆ ขึ้นมากี่ฟังครับ
ขึ้นมา24ฟังค่ะ
สองคน วันนี้อากาศถ้าขึ้นเขาเนี่ย จะอากาศปิดนะ เขาลอดท่อนน่ะ เราไม่ได้ไปด้านหลังนะเห็นไหม ขึ้นรถไฟ หัวจากไอ้น้ำอ่ะเพราะว่ามันมองมาไม่เห็นอะไร เราก็มาเที่ยวน้ำตกกิสบาร์ เดี๋ยวก็จะไปต่อ เมืองไอเซอร์วาวนะตอนนี้เราเดิน ขึ้นไปยังน้ำตก ผ่านป่าที่ร่มรื่น ไม้ฟืนเพียบเลยนะ ทางเดินขึ้นมาก็ไม่ได้ชันมากเนาะ ใครมาเที่ยวอินเทอร์เลเคน แล้วต้องมาเบียนนะครับ แล้วมาเที่ยวที่น้ำตกกิสบาร์ เมื่อกี้เรามาจากจุดนั้นนะครับ
สวยมาก อากาศดีค่ะ ต้องหายใจเข้าปอดเยอะๆเพราะบรรยากาศดีมากธรรมชาติมาก
สดชื่น น้ำตกกิสบาร์ นะครับมี17ชั้น ชั้นที่เราจะไปเนี่ย น่าจะเป็นชั้นที่9นะ
เดี๋ยวจะเข้าไปใต้น้ำตกดูนะคะ มันจะรู้สึกอย่างไร
เรากำลังจะเดินไปใต้น้ำตกแล้วครับเพื่อนๆตกกิสบาร์ นี่เราอยู่ตรงใต้น้ำตกเลย ความยิ่งใหญ่ของน้ำตกครับเพื่อนๆ โรงแรมด้วย กลับนะครับ ลงไปที่โรงแรม น้ำตก เดินขึ้นลง สบายๆครับ สุดยอดของการมาเที่ยวเองก็ดีอย่างนี้ครับ เราอยากจะหยุดตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องรอใคร เราไม่ต้องให้ใครรอเรา มาไปด้วย ไป ไป Thank you.
เรากำลังขึ้นรถรางเพื่อลงจากน้ำตกกีสบาร์นะคะ จะลงไปที่ท่าเรือ